สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับผมเนาะนะครับผม ได้ยินเสียงผมไหมครับ ได้ยินเสียงผมไหมครับผม ฮัลโหลครับผม ได้ยินไหมครับผม พากันได้ยินผมไหม สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มา พบกับแบบบ้านปิยฉัตรเนาะนะครับผม โอเคนะครับ ได้ยินเสียงผมเนาะนะครับผมเนาะสำหรับพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านปิยฉัตรนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมเซตระบบนิดนึงนะครับ จะได้ยินช้านิดนึงนะครับผม อ่า นะครับผม อ่ะ คราวนี้นะครับ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับว่าเราต้อง ทำอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะก่อสร้างบ้านนะครับผมเนาะ อ่า นะครับ แบบบ้านหลังนี้เป็นหลังคาทรงปันหยานะครับผมเนาะ ค่อยๆดูไปพร้อมๆกันนะครับเนาะ ผมจะค่อยๆไล่เรียงแล้วกันนะครับผมเนาะ อาจจะพูดผิดแล้วก็พูดถูกในบางครั้งนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนาะ ตรงนี้ อ่า นะครับผมเนาะ โอเค นะครับ อ่ะ อ่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เข้ามานะครับ ทักทายผมนิดนึงเนาะว่า มีใครดูผมอยู่นะครับผมเนาะตอนนี้ณตอนนี้นะครับจะได้พูดคุยกันไปพร้อมๆกันสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สงสัยเพิ่มเติมนะครับสอบถามได้เลยนะครับผมเนาะอันนี้นะครับแบบบ้านปิยฉัตรนะครับเป็นหลังคาทรงปันหยานะครับวัสดุตกแต่งอะไรต่างๆตอนนี้ผมใส่ไปให้ค่อนข้างครบแล้วนะครับผมจะทำให้เหมือนกับงานก่อสร้างจริงทุกประการเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นงานฐานรากนะครับผมเปิดให้พี่ๆนั้นได้ดูนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเป็นงานเสาเข็มงาน ผูกเหล็กคานอะไรต่างๆนะครับจะทำให้เห็นในทุกๆอย่างเลยนะครับผมเนาะวันนี้นะครับผมพามาดู ขนาดของตัวบ้านต่างๆนะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่กันบ้างนะครับของแบบบ้านปิยฉัตรนะครับตั้งแต่ฐานบ้านนะครับมีบันไดกี่ขั้นเปิดหลังคาออกให้พี่ๆนั้นได้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนกันบ้างคือเป็นแบบนี้หรือแบบนี้นะครับพี่ๆที่ดูอยู่ณตอนนี้นะครับผมเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีค่ะเนาะโอเคสวัสดีครับผมก็มีพี่ๆที่กำลังดูผมอยู่นะครับผมเนาะอ่าจะค่อยๆไล่เรียงกันเนาะถ้าอยากถามอะไรก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับผมจะพยายามดูคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะครับจะตอบคำถามทุกๆคำถามนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่านะครับผม โอเค ก็ไปดูกันอย่างแรกเลยนะครับเนาะ สำหรับแปลนบ้านนะครับผมเนาะว่ามีขนาดแต่ละห้องนั้นขนาดเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมเนาะสำหรับหน้าบ้านนะครับเสาต้นนี้ถึงฝั่งนี้เลยนะครับอยู่ที่สิบเมตรห้าสิบนะครับเนาะอ่าเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับจะอยู่ที่สี่เมตรนะครับแล้วก็เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับจะอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะ ในการออกแบบนะครับเนาะบันไดนะครับจะอยู่ในตัวบ้านนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะอ่ามีชั้นวางรองเท้านะครับต่างๆผมก็มีให้พี่ๆนั้นได้ดูนะครับผมเนาะจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับว่ามีอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับผมเนาะอ่านะครับผม อ่ะ เป็นบันไดสามขั้นนะครับตรงนี้นะนี่คือบันไดสามขั้นนะขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามนะครับแล้วก็ พื้นบ้านนะครับผมเนาะสลับขนาดของระเบียงนะครับของแบบบ้านปิยฉัตรนะครับผมเนาะสามเมตรคูณสี่เมตรนะครับเนาะ เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับสี่เมตรแล้วก็เสาต้นนี้นะครับถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สามเมตรนะครับ ระเบียงในส่วนบริเวณตรงนี้นะครับสามเมตรคูณสี่เมตรเป็นระเบียงที่กว้างเลยนะครับผมเนาะตรงนี้นะครับผม ในส่วนของบันไดนะครับก็จะมี เขาเรียกว่าหลังคาคลุมอยู่นะครับผมเนาะจะมีหลังคาคลุมกันอยู่นะครับจะได้เขาเรียกว่าเวลาเราเดินลงนะครับบันไดจะได้ไม่เปียกนะครับสามารถจอดมอเตอร์ไซค์ได้หนึ่งคันเลยนะครับดูตรงนี้นะเวลาเข้าฝั่งนี้นะครับก็สามารถจอดได้เลยนะครับผมเนาะก็วางรองเท้าได้นะครับเนาะเก็บรองเท้าได้นะครับอ่าโดยที่เราไม่เปียกฝนนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดหลังคาให้พี่นั้นได้ดูกันก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมตรงนี้เนาะอ่า นี่คือผมเปิดหลังคาออกครับก็จะเห็นแบบแปลนพื้นนะครับของแบบบ้านปิยฉัตรนะครับผมเนาะจะมีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับเนาะ ห้องนอนหนึ่งนะครับห้องนอนสองนะครับห้องนอนสาม นะครับผมเนาะอ่าห้องโถงนะครับห้องโถงจะมีทั้งหมดสองฝั่งนะครับห้องโถงส่วนรับแขกแล้วก็ห้องโถงส่วนที่สามารถดูทีวีได้นะครับผมเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับผมเนาะนี่ นะครับผมใส่ผ้าม่านนะครับใส่ผ้าม่านแล้วก็โซฟานะครับแอร์ใส่แอร์ให้พี่นั้นได้ดูด้วยนะครับว่าการตกแต่งนั้นจะเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่านะครับ อ่ะ มาดูที่ขนาดนะครับขนาดของแบบแปลนนะครับผมเนาะอ่าตรงนี้นะอ่า นะครับ ก็ ผนังฝั่งนี้นะครับผนังฝั่งนี้เนาะถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะครับผมเนาะแล้วก็ผนังฝั่งนี้นะครับถึงเสาต้นนี้อยู่ที่สี่เมตรนะครับส่วนทางเดินนะครับเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับผมเนาะอยู่ที่สองเมตรนะครับผมเนาะอ่าส่วนฝั่งนี้นะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะอ่านะครับผม ก็ ตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าต่างนะครับเนาะเป็นหน้าต่างบานแบ่งสีนะครับตรงนี้นะบานแบ่งสีตรงนี้ก็บานแบ่งสีจะรูปร่างหน้าตาจะแตกต่างกันออกไปนะครับผมเนาะตรงนี้ก็เป็นการวางแอร์นะครับเป็น คอยล์ร้อนนะครับผมเนาะของแอร์นะครับผมเนาะอ่าก็วางให้แอร์ตัวนี้เป็นของห้องนี้นะครับเป็นของห้องนอนที่สองนะครับแอร์ตัวนี้ก็เป็นของห้องนอนที่สามนะครับผมเนาะอ่าส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะมี ของห้องโถง นะครับทั้งคู่เลยนะครับผมเนาะ ห้องโถงและก็ห้องนอนหนึ่งนะครับเนี่ยจะวางคู่กันเลยนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่านะครับผม มาดูกันต่อนะครับเนาะตรงนี้นะอ่า สำหรับ แบบบ้านปิยฉัตรนะครับ เนาะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง อ่านะครับผมตรงนี้นะครับในส่วนของบริเวณของตรงนี้นะครับอ่า ทางเดินเนาะนะครับสองเมตรนะครับตรงนี้เนาะ ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าห้องนอนที่สองนะครับแล้วประตูทางเข้าห้องนอนที่หนึ่งอยู่ตรงไหนนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเนาะนี่นะครับ เปิดเข้ามานะครับก็จะเจอกับขนาดห้องนะครับ ขนาดของห้องนะครับห้องนอนหนึ่งนะจะอยู่ที่สี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับเนาะ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สี่เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สี่เมตรเช่นเดียวกันนะครับผมเนาะ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นเตียงนอนนะครับหกฟุตนะครับใส่ได้ สบายๆเลยนะครับเนาะตรงนี้เป็นตู้ข้างเตียงนะครับในการจัดเรียงหรือจัดวางนะครับจริงๆแล้วนะครับเราอาจจะมีแค่ ตัวเดียวนะครับเราลบออกเนาะมีแค่ตัวเดียวนะครับ เอาฝั่งนี้ดีกว่า ที่นอนเนาะเราก็จะวางมาติดชิดกันนะครับฝั่งนี้นะครับเราก็จะมีพื้นที่เพิ่มเติมนะครับนี่ตรงนี้นะครับเราสามารถวาง เขาเรียกว่าโซฟาได้นะครับเนาะโซฟาได้หนึ่งตัวเดี๋ยวผมลองวางให้พี่ๆนั้นได้ดูนะครับว่าเวลาเราจัดวางแล้วนะครับมันจะเป็นแบบไหนนะครับรูปร่างหน้าตานะครับ บางครั้งเราก็จำเป็นที่อยากจะรู้เหมือนกันว่าเราวางแล้วมันจะเป็น หน้าตาแบบไหนกันนะครับผมเนาะอ่าตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับ ขยับมานิดนึงนะครับนี่ นะครับอ่า ก็ ปึ๊บนะครับผมนี่ก็ห้องนอนหนึ่งนะครับสี่เมตรคูณสี่เมตรสามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้สบายๆเลยนะครับผมเนาะตรงนี้อ่านะครับเนาะ ส่วนห้องนอนที่หนึ่งนะครับจะมีห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะครับเนาะตรงนี้นะครับเปิดเข้ามาเนาะอันนี้เป็นประตูบานสไลด์นะครับเนาะเป็นบานสไลด์นะครับเนาะเข้ามานะครับ เปิดเข้ามาจะเป็น ห้องแต่งตัวนะครับในการจัดวางก็เหมือนกันนะครับโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ ตู้เสื้อผ้านะครับเนาะเพื่อในการจัดตู้เสื้อผ้าไม่ให้เสียพื้นที่มากมายนะครับเราสามารถขยับ มาฝั่งนี้ได้สำหรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับสวัสดีครับผมก็ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับตอนที่ผมกำลังไลฟ์อยู่นะครับตอนนี้ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะพูดไปเรื่อยๆนะครับเผื่อมีพี่ๆท่านไหนที่อยากจะสอบถามนะครับผมก็จะ ตอบคำถามนะครับผมเนาะตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะครับสามารถวางได้สองตู้เลยนะครับผมเนาะส่วนห้องบริเวณตรงนี้นะครับเป็นห้องแต่งตัวนะครับอยู่ที่สองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะ ผนังฝั่งนี้นะครับถึงผนังฝั่งนี้สองเมตรนะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสองเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะอ่านะครับผมพี่ๆที่ที่เข้ามานะครับพูดคุยกับผมได้นะครับผมเนาะนะครับอ่า ผมขยับตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะครับเพื่อให้ได้สองตู้เนาะเพื่อ พี่ๆท่านไหนนะครับมีตู้เสื้อผ้าที่เยอะนะครับผมเนาะอ่าตรงนี้นะครับเป็นตู้เสื้อผ้าที่ใส่ได้ทั้งหมดสองตู้เลยนะครับแบบนี้นะครับส่วนโต๊ะเครื่องแป้งนะครับอาหารนิดนึงนะครับจะได้ จัดพื้นที่ได้ลงตัวนะครับผมเนาะ ครับอย่างนี้นะครับผมเนาะ ลองจัดให้พี่นั้นได้ดูนะครับเนาะส่วนจะซื้อโต๊ะเครื่องแป้งแบบไหนแบบกลมหรือแบบไม่กลมนะครับก็แล้วแต่พี่ๆเนาะนะครับเราออกจากห้องน้ำเราก็มาแต่งตัวนะครับ นั่ง โต๊ะเครื่องแป้งของเรานะครับ อ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตู้ได้ตู้อีกหนึ่งตู้นะครับอ่าผมขยับตู้มานิดนึง ในห้องนี้เสื้อผ้าจะเยอะมากเนาะมีตู้หลายตู้เลยนะครับผมตรงนี้อ่าก็จะให้ดูถ้าจัดแบบให้มันอึดอัดมันก็จะอึดอัดนะครับนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเนาะนี่อันนี้เป็น ห้องแต่งตัวนะครับของพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับผมสวัสดีครับนะครับผมเนาะอ่าตรงนี้นะครับ ห้องแต่งตัวนะครับสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สองเมตรห้าสิบนะครับผมแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสองเมตรเนาะไปดูห้องน้ำกันนะครับเนาะเปิดประตูเข้าไปนะครับผมเนาะ ก็จะเจอกับห้องน้ำขนาดอยู่ที่สองเมตรแปดสิบนะครับผมคูณสองเมตรห้าสิบนะครับ ผนังฝั่งนี้นะครับถึงผนังฝั่งนี้นะครับสองเมตรแปดสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ สองเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะแยกโซนเปียกโซนแห้งให้นะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าล้างหน้านะครับชักโครกสายฉีดชำระนะครับตรงนี้เป็นผนังกั้นนะครับสามารถวางสบู่ยาสีฟันนะครับ ส่วนแชมพูนะครับก็วางได้นะครับผมเนาะมาดูฝั่งนี้นะครับก็มีชั้นให้วาง เหมือนกัน นะครับผมเนาะอ่าตรงนี้นะครับเป็น เขาเรียกว่า ท่อน้ำทิ้งนะครับก็มีให้นะครับผมเนาะฝักบัวนะครับผมเนาะอันนี้ปูอ่ากระเบื้องนะครับผมเนาะอ่าจนสูงจนถึงฝ้าเลยนะครับผมตรงนี้นะอ่านะครับผมโอ้ หิวน้ำนะครับรอผมนิดนึงนะกินน้ำก่อนแป๊บนึงนะครับผมอ่า อ่าครับผมมาดูกันต่อเนาะนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่านะฮะ ก็ มาดูนะครับตอนนี้เนาะอ่า อันนี้คือขนาดของ ห้องน้ำนะครับ ขนาดของห้องน้ำนะนะครับผม ออกมานะครับจากห้องน้ำนะก็ต้องผ่าน ห้องแต่งตัว นะครับผ่านห้องแต่งตัวก็มาห้อง นอนหนึ่งนะครับต้องออกมานะครับเดินออกมานะครับ ในส่วนบริเวณของตรงนี้นะครับสามารถวางตู้เย็นแล้วก็โต๊ะอะไรต่างๆได้เนาะผมวางให้พี่ๆนั้นได้ดู นะครับผมว่าในการจัดวางนั้นเป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับขนาดของแต่ละห้องนะครับส่วนคลิปที่พูดเร็วๆนะครับในขนาดห้องต่างๆผมก็พูดให้นั้นได้ฟังนะครับก็มีอยู่เหมือนกันนะครับผมอยู่ใน playlist นี้แหละนะครับผมเนาะสวัสดีพี่ที่เข้ามาใหม่นะครับผมเนาะสวัสดีทุกคนเลยนะครับไปดูห้องนอนที่สองนะครับอยู่ตรงนี้นะ นะครับผมเข้ามาเนาะนะฮะอ่าก็จะเจอกับขนาดห้องนะครับขนาดห้องเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมเปิดดูให้พี่ๆนั้นได้ดูนะครับเนาะก็สามเมตรห้าสิบนะครับคูณสี่เมตรนะครับเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สี่เมตรนะครับผมเนาะอ่านะครับตรงนี้นะอ่า อ่าไปดูกันต่อนะครับผมเนาะ ส่วนในห้องนอนทั้งสองทั้งสามห้องนี้นะครับผมได้ว่าลองจัดวางให้พี่ๆนั้นได้ดูว่าเตียงหกฟุตใส่ได้ไหมนะครับผมเนาะ นะครับมีโต๊ะทำงานใส่ได้ไหมนะครับเนาะแล้วก็ตู้เสื้อผ้าหนึ่งตู้ใส่ได้ไหมนะครับผมอ๋อนี่ผมวางทับกันนิดนึงนะครับอ่าขยับมานิดนึงนะฮะอ่ะ จะเป็นการวางแบบนี้นะครับเนาะ ก็จะมีโต๊ะคอมนะครับโต๊ะทำงานนะครับถ้าเป็นห้องของลูกนะครับก็ต้องจำเป็นต้องมีโต๊ะคอมอยู่หนึ่งตัวนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ลูกๆนะครับได้ อ่าเล่นเกม อ่านหนังสือทำการบ้าน นะครับผมเนาะจะอยู่ตรงนี้เลย นะฮะอ่านะครับอาจจะมีทีวีนะครับถ้าเป็นห้องของลูกๆนะครับถ้าต้องการดูทีวีก็จะมีทีวีวางทีวีไว้ตรงส่วนนี้นะครับมีแอร์และก็มีผ้าม่านนะครับเนาะกระเบื้องเป็นลายหินอ่อนนะครับที่ผมทำให้พี่ๆนั้น ได้ดูเนาะนี่นะครับกระเบื้องลายหินอ่อนหกสิบคูณหกสิบนะครับผมเนาะตรงนี้อ่านะครับขนาดขนาดห้องนะครับเป็นขนาดห้องค่อนข้างใหญ่มานิดนึงนะครับสามเมตรห้าสิบนะครับคูณ สี่เมตรนะครับผมเนาะอ่านะครับผมเนาะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับผมเนาะอ่าสามารถพูดคุยกับผมได้นะครับเนาะถ้าผมเห็นผมจะตอบนะครับเนาะ เพราะว่าผมเพิ่งจะไลฟ์สดอาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนาะ ก็เป็นเด็กฝึกหัดนะครับเนาะนิดนึงนะครับก็ให้โอกาสผมด้วยนะครับเนาะจะพยายามปรับตัวให้ดีขึ้นนะครับพูดให้ ฟังได้ง่ายนะครับพูดให้ชัดนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่านะครับผมเนาะ นี่คือขนาดของห้องนอนที่สองนะครับเนาะมีตู้เสื้อผ้าหนึ่งตู้นะครับอ่ามีแอร์หนึ่งตัวนะครับ มี โต๊ะหัวเตียงให้ด้วยนะครับผมเนาะตรงนี้อ่ะ ไปดูห้องนอนที่สามนะครับผมเนาะ ห้องนอนที่สามจะเป็นจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับผมเนาะนี่ประตูห้องน้ำนะครับเนาะไปตั้งแต่ทางเข้าเลยดีกว่านะครับเนาะ นี่คือประตูทางเข้าห้องนอนที่สามนะครับผมเนาะอ่า แล้วก็เข้ามานะครับเนาะจะเจอกับขนาดห้องนะครับสี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับผมเนาะ ผนังฝั่งนี้นะครับถึงผนังฝั่งนี้นะครับสี่เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสี่เมตรนะครับสี่เมตรเช่นเดียวกันเลยนะครับผมเนาะอ่านะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับโต๊ะทำงานนะครับเนาะอ่า เตียงหกฟุตนะครับใส่ได้สบายๆเลยนะครับถ้ามี ลองเอาจำลองคนนะครับคนคนหนึ่งเข้ามานะครับว่า เราจะ มีพื้นที่มากน้อยขนาดไหนนะครับนะครับเนาะนี่นะครับเราก็วางคนไปหนึ่งคนนะครับในการอยู่อาศัยเห็นไหมฮะเป็นห้องขนาดกว้างนะครับสี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับผมเนาะมีหน้าต่างหนึ่งด้านนะครับแล้วก็ใส่ผ้าม่านให้ด้วย นะครับผมตรงนี้นะอ่านะครับผม อ่ะนี่ผมเอาผู้ชายคนนี้ออกก่อนเนาะนะครับอ่า นะฮะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับเนาะเปิดประตูห้องน้ำนะครับจะเจอกับขนาดห้องน้ำนะครับ มีขนาดอยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าคูณสองเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่า ผนังฝั่งนี้นะครับถึงผนังฝั่งนี้หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าแล้วก็ผนังฝั่งนี้ ถึงผนังฝั่งนี้นะครับหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเช่นเดียวกัน นะครับผมเนาะอ่าห้องน้ำสองห้องนี้เป็นห้องน้ำที่ติดกันแต่จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวแล้วก็จะเป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมนะครับผมเนาะห้องนอนหนึ่งและห้องนอนสองนะครับจะมีห้องน้ำในตัวทั้งคู่นะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่าแต่ห้องนอนหนึ่งจะมีห้องแต่งตัวให้ด้วยนะครับผมถือว่าเป็นห้องนอนหลักนะครับตรงนี้นะอ่านะครับผม อ่ะก็ แยกโซนเปียกโซนแห้งให้นะครับเนาะฝักบัวนะครับ สายฉีดชำระชักโครกอ่างล้างหน้ากระจกนะครับมีหน้าต่างบานกระทุ้งให้ห้องละหนึ่งตัวนะครับอยู่ตรงนี้นะห้องละหนึ่งตัวนะครับผมอ่านะครับนี่เป็นห้องนอนที่สามนะครับไปดูสำหรับ ห้องอ่าห้องครัวนะครับก่อนที่จะไปห้องครัวนะครับมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับที่ติดอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าตู้คอน sumer นะครับผมเนาะตรงนี้นะเป็นตู้คอน sumer นะครับเป็นจุดกระจายไฟต่างๆไปห้องต่างๆเลยนะครับว่า มีอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเบรกเกอร์ ลูกย่อยกี่ตัวนะครับ main breaker เท่าไหร่นะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่านะครับอ่ะ ไปดูนะครับผมเนาะอ่านี่คือห้องครัวนะครับ ห้องครัวนะครับจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณ เจ็ดเมตร นะครับ ใช่ไหมพูดแบบไม่ค่อยมั่นใจนะครับผมเนาะอ่าตรงนี้ นะครับอยู่ที่แปดเมตรนะครับเนาะสามเมตรห้าสิบคูณแปดเมตรนะครับเนาะผนังฝั่งนี้นะครับถึงผนังฝั่งนี้นะครับสามเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับแปดเมตรนะครับผมเนาะอ่าเป็นห้องครัวที่กว้างเลยนะครับแต่จริงๆใหญ่เท่ากับอ่า ที่อยู่อาศัยแบบเป็นแฟลตเลยนะครับก็คือกว้างสี่เมตรลึกแปดเมตรกว้างสามเมตรห้าสิบลึกเจ็ดเมตรหรือแปดเมตรนะครับที่เราอยู่ในตามคอนโดนะครับก็อยู่ได้ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่ะนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าต่างบานสไลด์นะครับ มีเตาแก๊สนะครับแล้วก็มีถังแก๊สนะครับอันนี้เป็นปตทผมใส่ให้ดูเนาะนะครับว่ามันสามารถวางได้จริงไหมวางได้จริงนะครับนี่จะวางได้อย่างนี้เลย นะครับผมก็มีความสุขให้นะครับนี่ อ่าเห็นไหมครับอ่ามีพื้นที่เหลือนะครับในวางเตาแก๊สนะครับแบบบ้านนะครับที่เราเห็นอยู่นะครับสามารถทำได้จริงนะครับและก็ก่อสร้างได้จริงๆด้วยนะครับว่าไม่ใช่ว่า สร้างมาแล้วเขียนมาแล้วทำไม่ได้นะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สนะครับผมพาเข้ามาดูแบบใกล้ๆเลยนะครับในการทำครัวเนาะนะครับผมแต่ถ้ามีผู้ชายหรือว่าเป็นคนนะครับผมเนาะก็คือเป็นตัวเรานี่แหละนะครับเข้ามาเวลาในมุมมองในการยืนนะครับว่ายืนแบบไหนในห้องครัวนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับผมเนาะ ซิงค์ตัวนี้นะครับตามมาตรฐานแล้วนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบถึงแปดสิบห้า เซนนะครับผมจะเขียนไว้ที่อยู่ที่ แปดสิบ เซนนะครับผมเนาะ สำหรับ มาตรฐานของคนไทยนะครับส่วนมากแล้วแม่เรือนแม่ครัวนะครับจะสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับประมาณนี้แต่ผู้ชายก็จะสูงหน่อยนะครับถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแต่ก็ถ้ามันสูงเกินไปนะครับความสูง คนที่เขาเรียกว่าอะไรคนเตี้ยที่สุดหรือว่าที่สูงไม่พอนะครับจะเขาเรียกว่าจะ ลำบากนะครับผมเนาะอ่า นะครับ โอเคนะครับเนาะอ่าตรงนี้คือห้องครัวนะครับห้องครัวนะครับบานซิงค์ครัวนะครับอะไรต่างๆนะครับมีนะครับผมเนาะอ่า ผมจะพยายามค่อยๆหมุนเนาะให้พี่นั้นได้ดูนะครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวมาดูทางฝั่งนี้นะครับอ่าผมพาเข้าไปดูนะครับนี่ นะครับอ่า แป๊บหนึ่งนะครับโปรแกรมจะรึบลับรึบลับนิดนึงนะครับผมอ่านะครับตัวนี้จะเป็น ห้องครัวเนาะนี่เข้ามาให้ได้ดูใกล้ๆกันนะครับเนาะอ่าเป็นมุมมองที่เราอยู่ในห้องครัวจริงๆนะครับเนาะอย่างนี้เลยนะฮะอ่านี่ก็ซิงค์ล้างจานนะครับบานซิงค์ต่างๆอันนี้สามารถวางที่เก็บของอะไรต่างๆได้เยอะแยะผมวางในสิ่งที่ควรจะวางควรจะมีในสิ่งที่เป็นความคิดของผมแต่ถ้าพี่ๆสร้างบ้านตัวนี้ไปนะครับอยากจะวางอะไรก็วางได้นะครับเนาะวางเป็นตัวอย่างนะครับขนาดห้องครัวนะครับกว้างนะครับสามเมตรห้าสิบนะครับคูณสามเมตรห้าสิบเลยนะครับผมเนาะในส่วนของตรงนี้มาดูว่ามันกว้างขนาดไหนนี่ผมพาเข้ามาดูใกล้ๆเนาะแล้วก็ นี่นะครับอ่าจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือห้องครัวเราจริงๆนะครับจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในห้องนอนด้วยนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับผมเนาะอ่านะครับผม นะพี่ๆท่านไหนอยากจะไปดูห้องไหนผมพาเข้าไปดู นะครับเนาะตรงนี้นะอ่า นะครับผมอ่านะครับอ่า เนาะอ่ามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับฝั่งนี้นะครับผมพาเข้าไปดูฝั่งนี้อ่าตรงนี้นะครับผมเนาะ ตรงนี้เป็นอ่า นี่ประตู หลังบ้านนะครับอันนี้เป็นประตูไป ห้องน้ำนะครับห้องน้ำนี่เป็นห้องน้ำที่สามนะครับเป็นห้องน้ำรวมนะครับผมเนาะ สลับตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับเนาะ จะสามารถวาง เครื่องซักผ้า นะครับเครื่องซักผ้าเนาะ ตู้กับข้าววางได้นะครับผมเนาะตรงนี้นะครับอันนี้เป็นโต๊ะอ่าไม่ใช่ชั้นวางรองเท้าที่ผมใส่ให้พี่ๆนั้นได้ดูเนาะจะได้เห็นภาพนะครับผมเนาะอ่า นะครับอันนี้เป็นประตูทางออกมาจากห้องโถง นะครับผมเนาะตรงนี้เนาะอ่านะครับไปดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำนะครับถ้าจริงๆเราเข้าไปดูนะครับนี่ เรามายืนในห้องน้ำจะหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะอย่างนี้เลยนะครับเนาะนี่ เราเข้ามายืนในห้องน้ำ นะครับ นี่ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ผมขยับโปรแกรมผมนิดนึงนะครับอ่า นี่ นะครับอ่า เราเข้ามา อยู่ในห้องน้ำ นะครับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับผม นี่ นะครับอ่า ก็มีขนาดอยู่ที่นะครับหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้า นะครับผมเนาะคูณสองเมตรห้าสิบนะครับห้องน้ำทั้งสองห้องเลยนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่า ผมพาเข้ามาดูในห้องนอนดีกว่านะครับเป็นมุมมองที่อยู่ในห้องนอน นะครับผม อ่า ห้องนอนสี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับตรงนี้ อ่า นะครับ นี่ อ่า เราเข้ามาอยู่ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับผม อ่า นะครับ อืม นี่นะครับอ่า ห้องนอนเนาะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนประกอบต่างๆเนาะห้องต่างๆนะครับผมพาดูจนครบแล้วนะครับฐานบ้านนะครับฐานบ้านตรงนี้นะครับอยู่ที่แปดสิบเซน นะครับผมเนาะอ่านะครับผม เดี๋ยวในวันถัดไปนะครับผมจะ พาไปดู นะครับอ่าโครงสร้าง หลังคานะครับแล้วก็โครงสร้างของโครงสร้างนะครับของแบบบ้าน ปิยฉัตรนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนเนาะนะครับผมเนาะ นะครับเดี๋ยววันหลังผมมา ไลฟ์ให้ดูใหม่แล้วก็ทำคลิปวิดีโอให้พี่นั้นได้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับต้องลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม